บอกเบียร์มาตัวตัวยี่ว่าวันเบียร์ตัวตัวแม่เวทีไหนก็ได้หรือราชดำเนินหรือเปล่าแต่โหนแสไม่ไปแล้วเดี๋ยวมาเลย กล้าหรือเปล่า
เพ้อเจ้ออะไรวะกูงงมากเลยอ่ะจะฟ้องร้องกูขึ้นมาซะงั้นน่ะกูจะบอกให้กูฟ้องได้เลยนะอันเนี้ย เพราะเขาเอ่ยชื่อกูชื่อกูชัดเจนหมายถึงกูชัดเจนแล้วมีการมาท้าต่อยท้าตีกับกูว่าตัวต่อตัวไหมเบียร์พระมาท้ากูต่อยเนี่ยนะ เฮ้ย ยังคิดว่าตัวเองยังเป็นพระที่ปกติเป็นพระที่ดีอีกเหรอมึงแหกหูแหกตาดูเนี่ยใครทำลายศาสนา กูไม่ไปลงไปต่อยเองหรอกไร้สาระเพ้อเจ้อมากเรื่องการชกตีต่อยตีกูไม่ไปทำด้วยหรอก ไร้สาระ กูไม่ให้ค่ากับพระที่ไม่มีประโยชน์นะวันๆเอาแต่นั่งด่ากู
เรียกได้ว่าแรงไม่มีแผ่วจริงๆค่ะสำหรับพระอาจารย์สันตินะคะเพื่อนของพระธีระค่ะหรือที่รู้จักกันในฐานะพระปีนเสานะคะที่ออกมาอัดคลิปค่ะท้าต่อยกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะคะตัวต่อตัวเวทีไหนก็ได้จะราชดำเนินหรือลุมพินีนะคะแต่ไม่เอาที่โหนกระแสทำเอาในโลกออนไลน์เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากกันท่านผู้ชมว่าสังคมไทยมาถึงขนาดนี้แล้วหรอนะคะกับการที่พระสงฆ์ห่มผ้าเหลืองค่ะออกมาประกาศท้าต่อยฆราวาสนะคะโดยพระสันติค่ะได้ออกมาไลฟ์เดือดถึงอาจารย์เบียร์นะคะยาวเป็นชั่วโมงค่ะโดยรอบนี้มีการท้าต่อยลุกลามไปยังท้าฟ้องกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งได้แฉแรงด้วยนะคะว่าวันนี้มาพูดคุยสนทนาธรรมกันแล้วก็ปัญหาเรื่องของเบียร์คนตื่นธรรมที่สร้างเอาไว้เยอะแยะไปหมดเลยมันจะหนักกว่านี้โยมจะบอกให้ไม่ได้หยุดหรอกเดี๋ยวจะปีใหม่แล้วเนี่ยไม่ได้หยุดหรอกคนเขาเตรียมตัวที่จะเล่นงานเบียร์เยอะแล้วทีมงานด้วยจะบอกให้รู้นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตนะคะเข้ามาป่วนค่ะรวมกับพาดพิงนะคะไปถึงอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมบอกให้มาเลยตัวต่อตัวเวทีไหนก็ได้แต่โหนกระแสไม่ไปแล้วไม่ใช่ดีแต่เล่นงานเขาไม่ใช่คนจริงหรอกเบียร์คนตื่นธรรมกับทีมงานเนี่ยมันแอบซ่อนทำร้ายบ้านเมืองเป็นภัยกับพระพุทธศาสนาไปสู้ในศาลไม่ใช่มาใช้แต่กำลังเนี่ยมันทำให้สังคมแตกแยก
ปัญหาเรื่องของเบียร์คนตื่นธรรมนะ ปัญหาที่สร้างไว้เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยมาเลย ชลบุรีสำนักสงฆ์สติธรรมตำบลสำนักบกอำเภอเมืองชลบุรี กล้าหรือเปล่า หรือว่าจะดวลเบียร์ตัวตัวตัวแม่เบียร์ เอาเปล่าถามเบียร์กล้าเปล่าตัวตัว เวทีไหนก็ได้ อย่าเป็นโอ้โห ลุมอ่ะ มาลุมทำไมโยมเออยังกับพวกคนเขาเรียกอะไร โอ้โหอยากจะพูดอะไรโยมไหมไอ้ไปลุมลุมเขาแล้วก็ไปลอบเล่นงานเขาอย่างเงี้ยโยมนะเป็นพระก็จะพูดไม่เหมาะมันจะหนักกว่านี้โยมจะบอกให้ ไม่ได้หยุดหรอกเดี๋ยวปีใหม่แล้วเนี่ย คนเขาเตรียมตัวที่เล่นงานเบียร์เยอะ แล้วก็ทีมงานด้วย จะบอกให้รู้กาเปล่านะไปบอกเบียร์นี่ ไม่ใช่หน้ากันหน้า หน้าดิมาทั้งหน้าเลย ฮะ ไม่ใช่ดีเดี๋ยวไปรอบเป็นงานเขาอะไรเนี่ย ในไอ้นี่เหมือนกันในโซเชียลกับโหเอาพวกไปลุมเขาไม่ใช่ของจริงเราก็เบียร์คนอื่นทำเนี่ยแล้วก็ทีมงานเนี่ยพวกเนี้ยแอบซ่อน แต่ว่าผลประโยชน์ทำลายบ้านเมือง นะเป็นภัยต่อพุทธศาสนา สู้ในศาลเนี่ยมาสู้นะเอาไหม นะ ไม่ใช่โอ้โหจะใช้แต่กำลัง เป็นไงใช้แต่กำลังเป็นไงเนี่ยคนนี่ ก็ว่าความไปดีมันมีคนกลางศาลนี่นะ กลัว กาเปล่าฮะเนี่ยอยู่สำนักสงฆ์สันติธรรมตำบลสำนักบกอำเภอเมืองชลบุรีนะมาดิ เพียบมาแค่ไหนมาดิ เอ้ยไปเรื่อยไปโยมนี่ ทำอย่างพวกคนป่าคนเถื่อนไม่ได้มาหากินซะจนลืมเอ่อเอ่ออะไรก็เรียกลืมบุญลืมบาปลืมดีลืมชั่วอะไรยังไงฮะถามเบียร์ที่ทำหากินจนลืมเลยอะ แล้วมานั่งพูดธรรมะอยู่ได้เบียร์นี่ แล้วไอ้พวกเนี้ยมาดูที่ใช้แต่อะไร คำพูดที่มันใช้ไม่ได้เลยเนี่ยมันทำให้สังคมแตกแยก รู้เปล่าเนี่ยเบียร์เนี่ย ก็ทีมงานด้วยทำยังไงกันมนุษย์ ไม่มีวิธีหากินแล้วเรื่องนี้เนี่ย ไม่มีวิธีแล้วเหรอ ไม่ได้อยู่แค่นี้หรอกแต่ก็ไม่ใช้ความแรงแบบนี้หรอกเขาใช้กระบวนการของกฎหมายบ้านเมือง ของเรื่องของญาติโยมความยุติธรรมคนที่เห็นถูกเห็นผิดนู่น ขึ้นมาก็เอาเลยโยมเนี่ยจะพูดธรรมะก็ไม่ได้พูดเลยเนี่ยขึ้นมาก็เอาเลยมันเนี่ย ถึงก็ขึ้นมาเลยโหอย่าโดนแบบพระธีระลองดูมานะ ลูกชายตัวจริงเขามาเผชิญข้างหน้ามาอย่ามาข้างหลังแล้วก็ไปรอบ ตามภาษาชาวบ้านเรียกรอบกัดอ่ะโยมเข้าใจป่ะเนี่ย เรียกรอบกัดฝากไปบอกด้วย เบียร์คนตื่นทำแล้วพวกอ่ะ เที่ยวรอบกัดไปทั่วพระเพอะเขาไม่ได้มีอาวุธอะไร เขาว่าไปตามกฎหมายคุณพูดผิดเขาก็พูดแก้มันไปคุณก็พูดไปดิ เออคุณก็พูดไปดิ พระพูดผิดอะไรคุณก็ว่าไป ถูกไหม ทำบ้านป่าเมืองเถื่อนไปได้ เออาก็จะใช้กำลังใช้กำลังเป็นอะไรเนี่ย เขากลัวที่ไหนเล่ามีแต่คุณไปรอบกัดเขาพูดง่ายๆรอบกัดเขาคนนู้นนี้รอบกัดทนายธรรมราชก็ไปตบปากเขาไปรอบตรงตรงๆกล้าไหมน่ะ ก็ไม่กล้าอ่ะ ลูกผู้ชายยังไงเล่าเออเป็นนุษย์ยังไงเที่ยวรอบกัดเขาเอาพวกเพื่อไปรอบกัดเขาอยู่ได้ ฮะ ไม่อยากจะพูดเลยนะโยมเนี่ยเออไปทำไปไปมันเหนื่อยแต่เช้าเลยเนี่ยไปธุระกิจนิมนต์แล้วก็เรื่องอื่นอีกโหเยอะแยะวันๆนึงเนี่ยมาเร็วมาเลยเนี่ยรออยู่เนี่ย เฮ้ยเจอที่ไหนนัดมาดิทำคลิปมาใครเป็นคนท้า เดี๋ยวเดินไปหาเนี่ยเอามา ดีแต่ในโทรศัพท์นั่นแหละแล้วก็รอบเล่นงานเขารอบกัดก็เรียกว่าพวกหมารอบกัดอะโยมเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เรียกหมารอบกัด คนดีๆมีการศึกษาเนี่ยเขาว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายคุณก็ว่าไปที่เขาพูดผิดพูดถูกคุณพูดไปเลย การใช้ความรุนแรงนี่มันดีตรงไหนนะ มันเหมาะมันควรเหรอเนี่ยมาพิมพ์ทำ กาเปล่าเนี่ยนัดมาเลยทำให้ใครอ่ะไหน กาเปล่าเนี่ยแสดงตัวตนไหนกล้าป่ะเนี่ยทำคลิปมาเลย นะ แล้วก็ว่าไปตามกฎหมายคำพูดกับพูดกันไปว่าไปที่ใครผิดใครถูกมีประมาทอะไรเรื่องไหนร้ายแรงอะไรก็ว่าไปตามกระบวนการมันมีไม่ใช่อ่ะก็ใช้กำลังใช้กำลังเป็นยังไงใช้กำลัง คนที่เขามีการศึกษาแล้วคนในบ้านในเมืองคนประเสริฐแล้วเนี่ย คนดีๆเขาไม่ใช้กำลังหรอกเขาใช้กระบวนการของความถูกผิดของสังคมของกฎหมาย กระบวนการของศาล ใช่ไหมมันมีเนี่ยกฎหมายมันมี แล้วทำร้ายเขาเนอะเดี๋ยวมาตรงๆนะ เออมาตรงมันรอบเล่นงานเขาเนี่ย พระครูปฏิราชก็ไปข้างหลังไปถีบเขา ไปกันสามคนเนี่ยนะ เก่งตรงไหนถามหน่อย เก่งตรงไหน คนดีหรือเปล่าเนี่ยคนดีตรงไหนถามหน่อยดีตรงไหน ไม่เห็นดีเลยก็พูดไปตามความเป็นจริงเนี่ยเขาพูดเนี่ยเขามีไปด่าไปเดินนะหาไปด่าเบียร์ ไปด่าตรงไหนไม่รู้โยม <laughs> ไปด่าตรงไหน เออเขาก็ว่าเขาก็ตักเตือนก็ต้องพูดดิเบียร์บิดเบือนคำสอนกล่าวตูใช่ไหม ต้องพูด มันไม่เป็นความจริงก็ต้องพูดดิเนี่ยพูด แต่ว่าผลประโยชน์แต่ตัวเองน่ะทำธุรกิจเนี่ย ขายเสื้อตอนนี้ก็อะไรมั่งหมวกกระเป๋า หนังสือพุทธวจนะ แก้วกระโถนอะไรโอ้โห อืม ต่อไปก็จะมีอื่นอีกอ่ะอาจารย์พูดไม่ผิดไหมนะ ก็ไม่ผิด เป็นแนวทางทำหากินแล้วเอาพระครูบาอาจารย์พุทธศาสนามาทำงี้ได้เหรอ ฮะ มันถูกที่ไหนเล่าพอเขาออกมาเพื่อจะมาเออยับยั้งมาแสดงความคิดเห็นมันก็โอ้ไปก้าวร้าวจะทำร้ายเขามั่งนู่นนี่นั่นอะไรสารพัด มันถูกเหรอฮะถามไหนโยมถูกเหรอ ชอบเออรุนแรงอ่ะเดี๋ยวเขาทำมันก็ทำมา บ้านเมืองไม่เราสัมละสายเหรอ ไม่วุ่นวายตายเลยสงสารตำรวจมาตำรวจอ่ะตำรวจทหารเขาก็มีงานการทำ เออดูบ้างดิบ้านเมืองอะไรเป็นไรดูบ้างนี่ นะไม่ใช่ขึ้นมาก็เอาเลยจ้องนะ
ทั้งนี้พระสันติค่ะก็ยังออกมาสวนแรงนะคะ หลังจากที่คนวิพากษ์วิจารณ์สามรุมหนึ่งในรายการโหนกระแสค่ะ โดยถามสามรุมหนึ่งที่ไหน ตอนแรกเนี่ยก็สองต่อสองพี่หนุ่มโหนกระแสถามว่าอยู่ข้างใคร มีแต่คนบอกว่าลำเอียงลำเอียงแต่อาจารย์ก็เฉยๆ เรื่องของเขาไปทำข่าวสามรุมหนึ่งทำอย่างกับพระไม่มีเมตตาเหมือนอันธพาลมารุมเนี่ย
เราเราดำเนินไหมลุมพินีหรือเปล่า ฮะ เอาเปล่าว่าถามเบียร์นี่ เอามา หรือเวทีไหนว่ามาเลยแต่โหนกระแสไม่ไปแล้ว เนี่ยถึงออกมาพูดเพราะพูดไม่หมดไงเขาไม่เปิดโอกาสพอจะพูดก็พูดเขาก็ดักเขาก็ดักเนี่ยแล้วทำไง ฮะถามโยมหน่อยสิ เขาเปิดทำไมมาตัวตัวเบียร์เนี่ยแล้วก็ไปลงคลิปสามลุมหนึ่งสามลุมหนึ่ง สามลุมหนึ่งที่ไหน ฮะสามลุมหนึ่งที่ไหนถามหน่อยสิ ทีแรกก็สองสองแล้วพี่หนุ่มน่ะดูพี่หนุ่มอ่ะพี่หนุ่มของกระแสน่ะถามว่าอยู่ข้างใครไปดูนี่น่ะ มีแต่คนบอกโอ้โหลำเอียงลำเอียงอ่ะแต่อาจารย์ก็บอกเฉยๆยังเขา นั่นน่ะกลับดูดิไม่ใช่ว่าสามลุมหนึ่งเลยนะดู โอ้ไปทำข่าวทำอะไรโอ้โหเยอะแยะหมดเลยสามลุมหนึ่งสามลุมหนึ่งอะไรไม่รู้ทำกับพระเนี่ยไม่มีเมตตาพระเนี่ยเป็นโอ้โหพวกอันธพาลเป็นลุมอะไรเนี่ย นะแต่พฤติกรรมเบียร์นั่นก็ไม่ไหวไม่ไหวไม่ได้จบแค่นี้แล้วนะ ปีใหม่แล้วรู้เรื่อง เนี่ยพาพิงมาวางก็อีกแล้วเนี่ยบอกให้หยุดก็ไม่หยุด ไปว่าท่านมหาอุเทน แต่ไม่เอ่ยชื่อนะ แต่ต้องพูดเหมือนไม่เอ่ยแต่ว่าบริบทอ่ะใครก็ต้องรู้ทั้งนั้นนะแน่ เออว่าเป็นหมาอะไรกัดจนกางเกงเขาขาดหมดแล้วโอ้โห ไปพูดเขาก็พูดนิดๆหน่อยเขาก็เตือนในความหวังนี้ผมไม่เลิกลาเลย เนี่ยแต่ว่าท่านพระมหาอุเทนอีกแล้ว ใครก็ต้องรู้พูดอย่างเงี้ยแล้วทำเสียง เลยทีเดียวเชียวเลยทีเดียวเชียวเนี่ย <laughs> แล้วอย่างนี้จะทำไงเนี่ยถามหน่อยเลยทีเดียวเชียวเลยทีเดียวเชียว ไล่กัดกูจนกางเกงกูขาดหมดแล้ว แล้วพระอีกคนนึงกูอยากเจอชื่อ มามาทำไมมาทำไม อ้าว ก็มาไปเพื่อให้รู้ไงว่าเบียร์พูดอยู่เนี่ยมันบิดเบือนกับตัวคำสอนพระพุทธเจ้า มันทำลายพุทธศาสนามันเป็นภัยร้ายแรงต่อประเทศชาติ ไปทำไมเราก็ไปแบบนี้แหละเอามาเวทีตัวตัวมา ถามเบียร์มาตัวตัวหาว่าลุม ไปเลยไปปณีประนอมไปคุยกัน มันจะไปใช้ความก้าวร้าวทำไมเล่าก็มีเหตุผลก็ทำไปดิเอาบอกเอาสอนแข่งกับเบียร์ นะก็นี่เขาสอนอยู่นี่ไงแต่ว่าเอาคนมาเที่ยวทำในช่องเขาตรงช่องนี้อะไรไม่รู้ โอ้โหด่าเขามั่งไปทำไมเขาช่องเขาปิวมั่งอะไรต่ออะไร ไม่แย่หมดเออเอาเถอะรอบ แล้วอะไรรอบกัดเลย รอบกัดเขาข้างหลังนี่ มัน <coughs> เป็นอย่างนั้นไปไม่ลูกผู้ชายก็ต้องมาว่าไม่ซึ่งซึ่งหน้า แล้วอย่างพระก็มีอะไรอ่ะอย่างอาจารย์นติก็มีอะไรไม่มีอะไรก็ใช้ก็พูดก็พูดไปเขามีเขาพูดเขาพูดเก่งก็พูดไปดิเบียร์พูดไปดิ เออก็ไปจับดิเนี่ยเทศวันละชั่วโมงอ่ะบ่ายโมงถึงสองโมงเดี๋ยวก็จะเข้า TikTok ก็อีกวันสองวันเนี่ย เดี๋ยวเข้า TikTok แล้วไปไปจับเลย ไหนพูดผิดก็เอาสิฟ้องสิเห็นว่าจะฟ้องอาจารย์สติคนแรกไง จะฟ้องเขาเรียกเชิญไก่ลิงดูเอาเลย เอามา ฟ้องก่อนมีหมายเดี๋ยวปีหลังมีหมายก็ได้ฟ้องมั่งนะผัดกัน เขาบอกฟ้องเป็นปาราชิกเอาสิศึกก็โหสนุกกันเนี่ย แรงกว่าเดิมอีกถ้าศึกไปเนี่ยบอกให้ คำพูดกับแรงด้วย ฝากไปบอกเบียร์คนตื่นธรรม บอกไปเลยพวกด้วย เอามาอันมันตรงๆที่ลูกผู้ชายเนี่ยเออ เห็นไหม บอกเลยมาเลย มาเถอะ เอาเลยเตรียมเลยทนายเตรียมมาเลยฟ้องเลย บอกเนี่ยเนี่ยเตรียมเลยตัดเลยเข้าลงทุกช่องเลยบอกว่าอาจารย์สันติ ฐานิสโรอยู่ชลบุรีเขาบอกให้ฟ้องเลยใครรู้จักทั่วประเทศแล้วเวลาเนี่ย เขารู้จักหมดทั่วประเทศฟ้องเลยเอาเลย นะ แล้วสึกไปจะรู้ไงจะโอ้โหจะได้สนุกกว่านี้ อืม จริงจะไปขู่ทำไม สึกไปนะสนุกกว่านี้ มาทำอย่างนี้ได้เหรอไปเที่ยวจ้วงจาบโจมตีพุทธศาสนาพระพุทธรูปหมิ่นประมาทด้อยค่า เนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยจะฟังไหนได้เปิดฟังเอามา เอาป่ะเนี่ยเปิดฟังเนี่ยเอาเหมือนเดิมนั่นแหละว่าไปเรื่อยหลายคลิป ครูบาอาจารย์ไม่มีแยกแยะพอนั้นพอไปถึงเขาไล่จะจนเนี่ยรีบหนีพี่หนุ่มก็ช่วยไง ลองไปช่วยดูมาเละคามือหนึ่งพักเครื่องเนี่ยไปไม่รอดหรอก เขาทำไว้เนี่ยเนี่ยเก็บไว้นะประมาณเจ็ดแปดคลิปอ่ะไม่มีแยกแยะเลย ตัดต่อตัดต่อไม่รู้โอ้โห พูดโยนความผิดให้คนอื่นเขาไปทั่ว เพราะนั้นคนไหนที่ไปตัดต่อไอเบียร์ระวังนะเดี๋ยวเบียร์มันโยนความผิดให้เราแล้วทำไง โดนคนเดียวเลยนะ คุ้มมา คดีฟาร์มเนี่ยมันไม่คุ้มรายได้ที่ได้รับมาเลยนะจะบอกให้ พูดไปโยนความผิดให้คนก็ตัดต่อตัดต่อโอ้โห เป็นลูกผู้ชายยังไงตัวเองพูดอย่างอาจารย์เนี่ยเอาตัดไปดิใช่ไหมสิบวิสิบวิอ่ะแต่คนมันต้องจากต้นน้ำคือตัวอาจารย์เนี่ยเป็นคนพูด มันจะเป็นไปได้เลยคนไม่ตัดต่ออยู่ตลอด เขาพิสูจน์ได้นี่เรื่องการตัดต่อเนี่ยเขาพิสูจน์ได้ ไม่ใช่พิสูจน์ไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นศาลเมื่อไหร่เขามีส่งที่ศูนย์ตรวจสอบก็มีโอ้ยมือก็เก่งๆระดับโลกเขารู้ตรงไหนตัดต่อคุณจะเก่งกว่าจากไหน ไม่ต้องกังวลในเรื่องตัดต่อเนี่ยเอาเลยนะ อืมเตรียมเลยเตรียมมาเลยเตรียมมาเลยทนายไหนก็เตรียมมาเลยมาเลย อ่า นะเพชรสิบตามตามไปดิอย่าทำแว่นนะใกล้อย่าทำแว่นนะมันแพงไปดูแล้วตั้งห้าหกพันเพชรสืบสกุลนะกราบแล้วกันครับ หลวงลุงครับเอ๊ะหลวงลุงนะ อาสาธุนะสาธุนะภาษาจีนอ่านไม่ออกนะเมื่อกี้มันขึ้นมามันกวนเลยเนี่ยเข้ามาเนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี เบียร์ เอฟ ซี นี่มัน เค เอฟ ซี นี่นี่ เค เอฟ ซี เบียร์นี่อันนี้ เค เอฟ ซี นี่ เค เอฟ ซี เขารู้ทั่วประเทศแล้วนี่ เค เอฟ ซี เหนือฝ่า เอฟ ซี เออบอกให้แล้วบอกเบียร์ท้าทุกเวทีมาเลยตัวตัวตอนเนี้ยแต่โหนกระแสไม่ไปแล้ว ไม่เอา เราตัวต่อตัวด้วย ใสๆ มาเลยเรื่องไหนก็ได้ นะเอามา เอาเปล่า ไปท้าเลยตัดคลิปไป ลงคลิปตอนเนี้ยนักข่าวจ้องเพียบ ตัดคลิปไปเลย เอาท้าตัวตัวเอามา เบียร์เวทีไหนก็ได้ยกเว้นโหนกระแสไม่ไปแล้ว คนก็เตือนแล้วด้วยนะเนี่ยไม่เชื่อฟังเขาเองเนี่ย นี่ดูดิยั่วโมโหแต่เริ่มต้นเลยนะบอกว่าเบียร์ เดี๋ยวก่อนจะฟ้องเบียร์เนี่ย ต้องร้องเรียนก่อนเออลืมไปร้องเรียนก่อน แล้วเดี๋ยวดูว่าใครร้องเรียนบ้างจะได้เห็นไงว่าใครบ้าง เนี่ยมีชื่อมาแล้วนะประมาณโหยี่สามสิบคนแล้ว ยังไม่เอามาเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้จะชื่อไม่ดูแต่วันนี้จะเรื่องพระเครื่องอีกตอนนึง ถ้าเราไม่หนีนะเละคามือเบียร์เนี่ย ปิ้นไปแถมาแถมาปิ้นไป มันทึกไปหมดคลิปอะแล้วเมื่อวานก็ว่าพระมหาอุเทนอีกแล้วไปว่าเขาได้ยังไง ตามกัดจนขาเขินกระงเกงฉีกพูดซะเสียหมด เดี๋ยวไอ้มหาอุเทนเขาฟ้องเลยดีมั้ย เอาไหม พูดไปเรื่อยด่าว่าพระชี้นำให้คนในสังคมเข้าใจผิด เนี่ยรู้เปล่าเนี่ยมันเป็นภัยร้ายแรงต่อประเทศชาติศาสนา จะบอกให้ มันไม่ถูกยังไงไม่ถูกก็ใช้ความรุนแรงมึงงั้นกูงี้หางั้นแดกงี้แล้วก็ว่าหลวงพ่อสิงห์ดำอีกนะ เนี่ยสอนเรื่องพระสี่ศอกมา ส้นตีนอะไรเงี้ยโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยเนี่ยพูดซ้ำบ่อยเหลือเกินเนี่ยเนี่ยพูดฟังไงพูดฟังที่นี่อยู่มาได้เกือบยี่สิบปีเพราะแม่ชีคนนี้ นะท่านเสียไปแล้วนะติดตามอาจารย์มาสิบกว่าปีนะเป็นมะเร็ง นะท่านเป็นมะเร็งนะก็ทำบุญในทุกปีท่านไปสวรรค์แล้วนะ ที่นี่นะแม่ชีปทุมทิพย์ชื่นบานนะแล้วก็ถวายที่ไว้ให้แปดไร่กว่าๆอยู่ที่ทางระยองนะกำลังประกาศขายอยู่ด้วย นะประมาณสามล้านตรงนี้ขายแพงนะห้าหกล้านบาทเนี่ยจะมาสู้คดีกับเบียร์เนี่ย เอาให้มันรู้เรื่องเลยนะ ปกติยังไม่ขายแล้วจะขายแล้ว ขายสามล้านอยู่แถวปลวกแดงแถวอมตะเลยแปดไร่หนึ่งงาน ฝากบอกเบียร์ เอออาจารย์เนี่ยจะขายที่ไปไปสู้กับเบียร์แล้ว หนึ่งเดียวในโลก เออจริง เอามันรู้เรื่องมาเลยเนี่ยจะดูดิ เป็นยังไง ไปสร้างความก้าวร้าวความหยาบคายในประเทศไทยเด็กๆตอนนี้เริ่มใช้แล้วเริ่มเอาขันเคาะหัวแม่แล้ว ฮะเดี๋ยวมาขันไปเคาะหัวแม่แล้วเดี๋ยวนี้แล้วก็พูดจาโอ้โหทำท่าเหมือนถือกระโถนเนี่ยเนี่ยพฤติกรรมลอกเลียนแบบที่มันก้าวร้าวมันรุนแรงประเทศไทยญาติโยมจะปล่อยไปได้ยังไง ฮะเนี่ยโรงเรียนทักเริ่มไม่โรงเรียนเริ่มเห็นพฤติกรรมเนี่ย สร้างช่องมันเต็มไปหมดแต่ว่าผลประโยชน์ใส่ตน จริงไม่จริง เอาไม่จริงฟ้องมาลุยกันเลยถ้าศึกนี่เอาใหญ่เลยสนุกเลยสละแล้ว บอกไปแล้วงานรายการโหนกระแสสละแล้วสละชีพ เออจริงมาเลย เอา มันไม่ถูก แล้วมันก็ไปใช้ไม่ได้เลยพฤติกรรมอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเปิดคลิปเรื่องพระเครื่องให้ฟังอีกว่าไปเรื่อยหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อกล้วยหลวงพ่อคูณอะไรหลวงพ่อสดพั่วไปหมด พระสมดงสมเด็จพระลงเหรียญลองเปิดหนังสือมาดิกระจายหมดเขาว่างี้นะ เดี๋ยวว่าอาจารย์สันติพูดเองอีกหลักฐานมี ลองดูผักกันฟ้องไอเบียร์ฟ้องก่อนก็บอกจะฟ้องก่อนปีใหม่เอาฟ้องเลยเขาบอกจะเชือดไก่ให้ลิงดูเดี๋ยวกูจะล่อพระองค์แรกเขาบอกแน่ เอาสิมา ท้าเลยเวทีไหนก็ได้มาตัวต่อตัวอีกเอามาก่อนจะฟ้องอ่ะเอามา ไปเลยตัดคลิปไปมา บอกเบียร์ได้ตัวตัวเปล่าวะแหมไปลงคลิปลงเลยเต็มหมดสามลุมหนึ่งสามลุมหนึ่ง ไหนสามลุมหนึ่งไปดูดิจะโยงไปดูที่รายการโหนกระแสวันที่ห้าธันวาคมเนี่ยสามลุมหนึ่งตรงไหนของเบียร์เนี่ยโหพูด อะไรไปเรื่อยเลยเนี่ยทำให้เด็กเยาวชนเขาไม่รู้เนี่ย หลงทางไปเยอะแยะมากเลยนะเพราะนั้นดีเบตกันใหม่ก็ได้นะเออนี่พูดฟังหรือเขาเขาบอกจะฟ้องอาจารย์แล้วเอาเอาเตรียมตัวเตรียมตัวนะอาจารย์จะขึ้นศาลนะ นะจะขึ้นศาลแล้วนะถามเบียร์ดิ้นทำไมเนี่ยดิ้นเพราะบ้านจะถูกยึดไง จริงป่าวบ้านจะถูกยึดอ่ะเป็นหนี้เป็นสินทำธุรกิจล้มอ่ะ ดิ้นทำไมอ่ะดิ้นอ่ะดิ้นไม่ใช่ดิ้นธรรมดานะ นะดิ้นเอาความดีใส่ตัวชั่วใส่คนอื่นหมดทุกอาชีพอ่ะเรื่องอะไรบ้างหมอดูโหราศาสตร์ อย่างเงี้ย ดิ้นไหมเบียร์ดิ้นไหม หมอดูโหราศาสตร์พระเครื่องทำน้ำมนต์ฮะพญานาค อะไรบ้างอ่ะการบวช พิธีกรรม โอ้โหเอาหมดเลย ทุกอาชีพ ฮะ ทุกทุกอาชีพเลย อย่างเงี้ยดิ้นไหมเบียร์เนี่ยดิ้นไหม ทำหน่อยดิดิ้นไหมไม่ดิ้นจะมีเรื่องมีราววันนี้เนี่ยทำปั่นป่วนในประเทศไทยมากเลยเบียร์เนี่ย สร้างเรื่องสร้างราวใครก็ทำได้วิธีเนี้ยคนรวยก็ทำได้มาสร้างชงสร้างช่องมาเป็นสิบยี่สิบช่องร้อยช่องเนี่ยเขาทำได้แต่เขาไม่ทำ เขาไม่ทำหรอก มันเป็นบาปเป็นกรรม เขาทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งดีช่องสองช่องสามช่องห้าช่องเนี่ยมันก็เหลือเฟือแล้ว คนดีจริงเขาติดตามนี่คนก็ว่าทั่วบ้านทั่วเมือง ยังไม่สำนึกเลยนะเบียร์เนี่ย ว่าทั่วบ้านทั่วเมืองไม่สำนึก มันถึงบอกต้องใช้กระบวนการของศาล นู่นของกฎหมายบ้านเมือง ไม่ใช่มาใช้โอ้โหวิธีอะไรเถื่อนๆ อยากจะหลอกทำร้ายก็หลอกทำร้ายเขา เออ อะไรนักหนาพระก็ไม่มีอาวุธอาวุธอะไรที่ไหนพระก็พูดตามความเป็นจริงเอาเบียร์มีความจริงพูดไปที่พูดไปพระครูประหลัดธีระท่านพูดท่านเคยทำร้ายใครพระครูประหลัดธีระทำร้ายใครไหน ไหน พระครูประหลัดธีระไปทำร้ายใคร ไหนชี้มาดิ ไม่มีอ่ะแล้วเราทำร้ายท่านท่านก็อายุจะหกสิบแล้ว ไหนลูกผู้ชาย ตัวจริงเหลือเกินนะกระทิงแดงตัวจริงมาก เนี่ย เอ้า
ต้องบอกเลยว่าจากคลิปนี้เองค่ะทำให้เหล่าชาวพุทธนะคะออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลค่ะซึ่งได้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่าคนส่วนใหญ่ค่ะไม่เห็นด้วยที่พระสงฆ์จะออกมาท้าต่อยกับฆราวาสค่ะเพราะว่ามันดูไม่สำรวมนะคะพร้อมทั้งยังไล่ให้ไปสึกเถอะต่อมาค่ะหลายคนก็ได้จับตามองว่าทางด้านของอาจารย์เบียร์นะคะจะออกมาตอบโต้เรื่องนี้หรือไม่จนกระทั่งล่าสุดค่ะอาจารย์เบียร์ได้ออกมาไลฟ์สวนกลับพระสันติทันทีนะคะโดยซัดว่าแล้วใส่ร้ายกูว่าไปกดดันสำนักพุทธไปร้องสำนักพุทธว่ากูเนี่ยไปสั่งสำนักพุทธให้กดดันพระสามจังหวัดให้ไล่เขาออกจากพื้นที่อันนี้นะมันใส่ร้ายป้ายสีนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เลยนะกูจะบอกให้กูฟ้องได้เลยนะอันนี้เนี่ยเพราะว่าเขาเอ่ยชื่อกูชัดเจนหมายถึงกูชัดเจนแล้วยังมาท้าต่อยท้าตีกับกูตัวต่อตัวไหมเบียร์พระมาท้ากูต่อยเนี่ยนะเฮ้ยมันทำอะไรอะตัวเองยังปฏิบัติแบบนั้นยังคิดว่าตัวเองเนี่ยยังเป็นพระที่ปกติเป็นพระที่ดีอีกหรอนี่มึงเข้าใจยังใครทำลายศาสนาถูกผิดไม่สำคัญขอให้ได้ทำร้ายกูก็พอ
ล่าสุดเห็นพระสันติออกมาพูดถึงอาจารย์อีกแล้วอ่ะ ว่าอาจารย์อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะขายปฏิทินอ่ะ แล้วก็บอกว่าเอารูปกระโถนไปลงเนี่ยไงเดี๋ยวจะไปฟ้องร้อง อาจารย์ก็บอกว่ากูทำปฏิทินฟ้องร้องกูเรื่องอะไรวะ เขาบอกว่าอาจารย์จะไปทำอะไรนะมันมีรูปกระโถนไงมีรูปปลากระโถนบอกเอาไปลงได้ยังไงรูปปลากระโถน อ่าแล้วเวลาทหารถือปืนลงทำปฏิทินน่ะทำมันได้ไงอ่ะกูงงมากเลยอ่ะอันตรายกว่ากระโถนกูอีกนะ ปฏิทินนูดอ่ะ ปฏิทินเหล้าเขาเรียกปฏิทินอะไรนะดิเจนซี่ป่ะ ปฏิทินนางแบบจุกนมอย่างเงี้ยมึงเคยเห็นหรือเปล่า กูเห็นแจกกันเกลื่อนไปหมดจ้ะนะแต่กูทำท่าเคลี้ยงกระโถนนี่คือจะเป็นจะตายจะฟ้องร้องกูขึ้นมาซะงั้นน่ะเพอเจออะไรวะกูงงมากเลยอ่ะมันมีครั้งหนึ่งกูไปบรรยายธรรมที่มหอการค้า แล้วมันจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ เขาขอให้กูเอากระโถน เคาะหัวเขาหน่อย
ห้าวางเฉย
เออเขาขอกูก็เออเบาๆ เขาขอคนอื่นยุ่งทำไมกูไม่เข้าใจอ่ะเขาขอกูไม่ได้ทำร้ายเขา แล้วมันก็พูดว่าตีแรงๆหน่อยอาจารย์กูบอกว่าไม่ได้ตีแรงๆได้ยังไง เขาก็เปิดคลิปให้กูดูแต่แบบจริงจังว่ากูทำร้ายนักเรียน อาการนั้นเนี่ยนะว่าคืออาการการทำร้ายนักเรียนไปเอามาจากไหนอ่ะ โอ้ เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยจริงครับ
แล้วใส่ร้ายกูว่ากูเนี่ยไปกดดันสำนักพุทธ ไปร้องสำนักพุทธ ว่ากูเนี่ยไปสั่งให้สำนักพุทธไปกดดันพระ สามจังหวัดเพื่อให้ขับเขาออกหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะ อันนี้มันใส่ร้ายป้ายสีนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เลยนะ กูจะบอกให้กูฟ้องได้เลยนะอันเนี้ย เพราะเขาเอ่ยชื่อกูชื่อกูชัดเจนหมายถึงกูชัดเจน แล้วกล่าวหาว่ากูเนี่ยไปร้องกับสำนักพุทธ แล้วกล่าวหาว่ากูเนี่ยไปให้สำนักพุทธกดดันพระ ในจังหวัดต่างๆเพื่อให้กดดันกดดันเขาให้ไล่เขาออกจากพื้นที่ อันนี้คือข้อมูลอันเป็นเท็จเลยนะ เอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ กูงงมากเลยทำทำไมอ่ะแล้วมีการมาท้าต่อยท้าตีกับกูว่าตัวต่อตัวไหมเบียร์
พระ
เออ
เป็นพระ
พระมาท้ากูต่อยเนี่ยนะ เฮ้ยมันอะไรอ่ะตัวเองยังปฏิบัติแบบนั้นนะยังคิดว่าตัวเองยังเป็นพระที่ปกติเป็นพระที่ดีอีกเหรอ เข้าใจหรือยังว่าสิ่งที่กูพูดเนี่ยกูไม่ได้ทำลายคณะสงฆ์ แต่กูต้องการชี้ให้เห็นว่าพระสงฆ์ที่ดีเป็นยังไงพระสงฆ์ที่ไม่ดีเป็นยังไงกูกำลังชี้ตัวนี้ต่างหากแล้วมึงก็เห็นดูอ่ะมึงดูเอาอ่ะมึงก็รู้แล้วอ่ะว่าเป็นยังไงอ่ะนะ กูไม่ได้ทำลายคณะสงฆ์แต่กูกำลังปกป้องคณะสงฆ์จากพระไม่ดี กูพยายามรักษาคณะสงฆ์ที่ดีและกูพยายามจะชูคณะสงฆ์ที่ดี กูพยายามจะชูพระภิกษุสงฆ์ที่ดี ให้พวกมึงเห็นแล้วเวลากูด่ากูด่าพระเลวแต่พุทธกาลก็สามารถทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้การตำหนิพระ แต่ไม่ได้ชี้ไปที่ตัวบุคคลและเป็นการตำหนิด้วยความ สงบงบเงียบ ทำอะไรกันกูไม่เข้าใจเลยเกิดอะไรขึ้น ถึงขั้นท้อท้ากูต่อยไปบอกว่าเวทีลุมพินีมวยลุมพินีก็ได้เดี๋ยวกูจะผ่านเวทีมวยลุมพินีเนี่ย
ไม่ผ่านครับขึ้นทางด่วนก่อน
เอาไม่ผ่านขึ้นทางด่วนอ่อนอีกกูจะได้แวะติดต่อเขาซะหน่อย ไม่ใช่ชกกับกูนะ เดี๋ยวกูต่อยกูนิมนต์เขามาชกกับจิงโจ้ เดี๋ยวกูจะติดต่อแคนการูมา จากออสเตรเลียเลย มึงเคยดูคลิปเปล่าที่คนมันชกกับจิงโจ้อ่ะ กูว่า คนนี้นี่น่าจะเหมาะเหมาะสมกับการชกกับจิงโจ้นะ ฟัดจะให้เละไปเลยกูไม่ชกด้วยนะ มันเป็นสัตบุรุษตรงไหนอะท้าคนอื่นต่อยตีอะมันไม่ใช่ทุบ โอ้ยเป็นพระนี่แหละมึงเข้าใจหรือยังว่าใครทำลายศาสนา มึงแหกหูแหกตาดูเนี่ยใครทำลายศาสนาดูเอาดูเอาดูเอาเองนะใครทำลายใครจรรโลงพิจารณาด้วยตัวเองทุกคนน่าจะรู้ดี แต่มันก็จะมีคนที่เกลียดกู แม้พระบางรูปจะทำตัวไม่ดีแค่ไหนก็ตามมันก็จะเข้าข้างเขาเพราะเขากำลังเล่นกูอยู่ อีพวกเนี่ยนะมันหนักเข้าไปอีก มึงร่วมกันในการทำลายศาสนา มึงร่วมกันในการทำลาย หลักคำสอนด้วยการเอาใครก็ไม่รู้อ่ะเป็นคนพาลอ่ะไม่ใช่บัณฑิตแล้วมึงก็ไปเข้าข้างเขาเพื่อให้คนพาลเนี่ยมาตีกูอีกทีหนึ่ง เนี่ยเรียกว่ารักมันเกิดจากเกียรติ รักเกิดจากเกียรติเป็นยังไงรู้ไหม เขาเนี่ยเกลียดกู ก็เลยไปรักพระที่ต้องการจะทำลายกู แม้บางอย่างจะไม่เห็นด้วยกับพระรูปนั้นก็ตาม แต่เพราะพระรูปนั้นทำลายกูก็เลยรักพระรูปนั้น เพราะจะได้ให้พระรูปนั้นมาทำลายกูนี่เรียกว่ารักเกิดจากเกียรติ ถูกผิดไม่สนใจเลยนะขอให้ทำลายกูได้ก็พอ แค่นั้นเลยง่ายๆกูฟังแล้วกูแบบ เป็นพระยังไงอ่ะทำไมถึงไม่มีความสงบงบเงียบในสมณะสารูปของตน มาท้ากูต่อยอ่ะกูมหัศจรรย์ตรงที่มาท้ากูต่อยนี่แหละ คืออะไรอ่ะกูไม่เข้าใจมาท้ากูชกแล้วถ้าเจ้าคณะต่างๆจะจัดการท่านนะนะไม่ต้องมาไม่ต้องมาว่ามาว่ามาด่ากูหรอกด่าตัวเอง ทำลายตัวเองทั้งนั้นจะไปโทษใครเขากูเหนื่อยหน่ายใจแทนที่จะช่วยกันออกมาพูดสอนธรรมะพระพุทธเจ้ามันนั่งโจมตีคนนั้นมานั่งโจมตีคนนี้อยู่ได้ว่าคนนั้นไม่ดีอย่างนั้นคนนั้นไม่คนนี้ไม่ดีทำไมไม่สอนธรรมะวะ มึงเคยได้ยินธรรมะออกจากปากเขาเหล่านี้บ้างหรือเปล่าวะกูอยากรู้บ้างเลยอ่ะมึงได้ยินธรรมะที่เขามานั่งสอนธรรมะพวกมึงกันบ้างป่ะนอกจากมานั่งด่ากูวันวันหนึ่งเนี่ย กูเหนื่อยมาก กับเรื่องพวกนี้
เหมือนเขาไม่ทิ้งความอาฆาตพยาบาท
ใช่เขาอาฆาตพยาบาทมาดร้ายมากไม่ยอมทิ้งอย่างเงี้ย ไม่ยอมทิ้งอัตตาตัวตนกิเลสตัณหาของตนเก็บรักษาไว้ทำไมโทสะมันมีประโยชน์เหรอ เฮ้ยไม่ปล่อยไม่วางเลยนะ คืออะไรกันไม่เข้าใจ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีอีกคลิปนะคะที่อาจารย์เบียร์ค่ะได้ออกมาโต้กลับนะคะชาวเน็ตค่ะซึ่งมีคำถามหนึ่งนะคะที่มีชาวเน็ตถามว่าไม่อยากให้อาจารย์ตอบโต้เรื่องท้าต่อยกับพระสันตินะครับจากคำถามนี้อาจารย์เบียร์ก็ได้ตอบทันทีค่ะว่าแหมไม่อยากให้กูตอบโต้แต่ว่าฟ้องกูช่ำคือถ้ามึงไม่อยากเนี่ยก็ให้เงียบๆเอาไว้ไม่ต้องพูดอะไรเพราะว่ากูเนี่ยไม่ได้ไปต่อยกับเขาอยู่แล้วกูจะจ้างจิงโจ้จากออสเตรเลียไปต่อยกับเขากูไม่ลงไปต่อยเองหรอกไร้สาระเพ้อเจ้อกูไม่ให้ค่าพระที่ไม่มีประโยชน์นะนะเพื่อพระพุทธศาสนากูไม่เห็นสอนทำอะไรเลยเห็นแต่วันๆเนี่ยเอาแต่นั่งด่ากู
อยากให้อาจารย์ตอบโต้ที่พระสันติท้าต่อยนะครับแหมไม่อยากให้กูตอบโต้แต่ฟ้องฉ่ำปากกับใจมึงนี่ไม่ได้ตรงกันเลยนะไม่อยากฟ้องเลยครับอาจารย์แต่แบบพระอาจารย์สันติเขาท้าอาจารย์ต่อยนะครับ ไม่อยากให้กูตอบโต้แต่ฟ้องกูฉ่ำคือถ้ามึงไม่อยากมึงควรเงียบๆไว้ไม่ต้องพูดอะไร เพราะกูไม่ไปต่อยกับเขาอยู่แล้วเดี๋ยวกูจะจ้างจิงโจ้จากออสเตรเลียมาต่อยกับเขา กูไม่ไปลงไปต่อยเองหรอกไร้สาระเพ้อเจ้อมากเรื่องการชกตีต่อยตีกูไม่ไปทำด้วยหรอก ไร้สาระ กูไม่ให้ค่ากับพระที่ไม่มีประโยชน์นะเพื่อพระศาสนากูไม่เห็นมีสอนธรรมะอะไรกูไม่เห็นแต่วันวันวันเอาแต่นั่งด่ากู สอนไม่เป็นแต่จะมาติคนที่สอนธรรมเอาไปสอนให้เป็นก่อนนะ ไปสอนให้ได้ก่อนสอนได้แล้วค่อยมาสอนกูกูจะรับฟัง มึงดูสิพระที่เก่งๆกูรับฟังทั้งหมดอ่ะแต่พระที่ไม่รู้เรื่องอ่ะกูไม่ฟังอ่ะนะเสียเวลา ไปเก่งกว่ากูให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาสอนกูถ้าไม่เก่งกว่ากูอย่ามาสอนกู
ท่านผู้ชมคะก็ไม่รู้เลยนะคะว่างานนี้ค่ะฝั่งของพระสันติจะออกมาตอบโต้อะไรอีกไหมยังไงก็ติดตามกันต่อไปค่ะทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ
ค่ะก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว <laughs> ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ แฟนๆ มีแต่สิ่งดีๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ไข้ แล้วก็ขอให้ เฮงๆ ปังๆ ทุกงวด
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะ